ครับ สวัสดีครับผมพี่น้องนะครับ สวัสดีนะครับ กลับมาพ้อกันอีกแล้วนะครับ มาถึงป่าเห็ดอีกแล้วพี่น้อง นี่ครับ ช่วงแรกของเฮานะครับ เป็นเห็ดก่อนะครับ เห็ดก่อ เห็ดระโงก เห็ดนาแหล่นะครับ พ้อแล้วสองดอกพี่น้อง เห็ดก่อ นี่ครับ มีสามดอกพี่น้อง กำลังงามๆ เลยนะครับ นี่ มดขึ้น สีงามครับ ป๊าด แมงหลายแท้ แมงหลายทุกดอกครับ นี่ครับ เห็ดนาแหล่ครับ ป๊าด พี่น้อง เห็ดก่อเฒ่าเบิดครับ นี่ เห็ดก่อเฒ่า ได้บ่เนี่ย นี่ครับ เฒ่าคักโพดนะครับ เดี๋ยวครับ โอ้ เฒ่าเบิดเลยพี่น้อง อ๋อ ยังมีดอกหนุ่มอยู่นะครับ นี่ครับ ยังพอได้อยู่ ไปครับ เดี๋ยวเลาะเบิ่งนำกันเรื่อยๆ พี่น้อง นะครับ มีดอกงามๆ ให้เก็บอีก เกิดอยู่ในดงฮกๆ แน่นะครับ โอ้ คุณอีกอะ เดี๋ยว เนี่ยครับ เอาได้ปะ ขึ้นล้าแล้วพี่น้อง กอใหญ่ อันใดเอาได้ก็ค่อยเอานะครับ เอาบ่ได้ก็ปล่อยเป็นเชื้อพี่น้อง จั่งซี้ครับ พี่ครับ เอา ดอกจูมมีอยู่ตัวนี้ นี่ครับ เถาเบิด เดี๋ยว อ่ะ ตาขวม ไปพี่น้องนะครับ ลุยหากันต่อนะครับ หาได้พ้ออีกจักหมู่ เห็ดหน้าขาวนะครับ จุ่มเห็ดระโงกขาวครับ อยู่นี่อีกสองจุ่มนะครับ สองไข่ ไข่เห็ดระโงกขาวครับ ไข่เดียวโคโล นะครับ เห็ดระโงกบานครับ เอาล่ะครับผมพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของเฮาแล้วนะครับ สำหรับผลงานของเฮามื้อนี้พี่น้องนะครับ เป็นเห็ดก่อ ก่อเฒ่า เฒ่าหลายนะครับ พ้ออยู่หมู่จากสองหมู่ สองหมู่นี่แหละนะครับ เป็นเห็ดเฒ่าหลาย ก่อสีงามๆ ครับ เห็ดหายากแล้วนะครับ ตอนนี้เห็ดออกห่างๆ พี่น้องครับ เห็ดบ่ค่อยพ้อทั่วไปนะครับ เห็ดหน้าขาวก็บ่มีนะครับ บ่ค่อยมี ได้เห็ดระโงกมาหน่อยหนึ่ง ได้จะแกงอยู่นะครับ เห็ดระโงก นี่ เห็ดระโงกเป็นหน้าแหล่ หน้าแหล่สีงามครับ เดี๋ยวเห็ดก่อขาแดง เห็ดก่อดงนะครับ ขาจะออกแดงๆ มีอยู่ดอกหนึ่งอยู่ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเห็ดก่อออกในดงนะครับ ขาแดง แดงๆ ฮอดกีบนะครับ นี่เห็ดก่อใหญ่ซื่อๆ นะครับ บ่มีสีแดง สีขาวล้วนอย่างเดียว มื้อนี้ถือว่าได้ พอได้แกงหน่อยหนึ่งอยู่นะครับ ได้หม้อหนึ่งอยู่ หมานบ่หลายพี่น้อง จั่งใดก็คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ คลิปหน้าสิพาไปทางใดพี่น้องนะครับ ฝากกดซับสไครบ์นะครับ และกดกระดิ่งให้นำนะครับ ไปแล้วครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ